ครับช่วงนี้กับผู้เสียหายในข่ารวมตัวกันมากเอยแค่ไหนนะครับตอนนี้นะครับผู้เสียหายที่รวมกันล่าสุดเลยนะฮะอยู่ในกลุ่มเนี่ยก็ประมาณ450กว่าต่อคนครับความเสียหายประมาณ7ล้านบาทเสียหายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เองเบื้องต้นที่ออกหมายจับนะฮะแม่ตั้งกับปาเบียเนี่ยเรามีการสอบไปแค่2คนเท่านั้นคือคนมักเข้าใจผิดว่าเฮ้ยทำไมผู้เสียหายน้อยจังตำรวจให้สัมภาษณ์หรือว่าสื่อเสนอออกไปว่ามีผู้เสียหายสองคน จร,จริงๆแล้วมีไปแจ้งความแค่2คนจริงๆแต่สองคนนี้นะฮะสามารถทําให้ออกหมายจับได้แสดงว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีดังกรณีใหญ่ใช้คนไม่ต้องเยอะสองคนสามารถรวบแม่ตักป่าเบียรและเดี๋ยวจะนําไปสู่การรวบบรรดาสมุนด้วยนะฮะ วันอังคารนี้นะครับจะไปที่ปคบนะครับมีการนัดผู้เสียหายทั้งหมดแล้วนะฮะที่อยู่ในกลุ่มประมาณ400เรามีการทําข้อมูลนะครับจะข้อมูลไปยื่นที่ปคบและตอนนี้เองนะครับทางปคบเองเนี่ยมีการจัดชุดสืบสวนครับพี่น้องสื่อมวลชนครับอันนี้ต้องชื่นชมปคบนะครับมีการจัดชุดสืบสวนโดยเฉพาะกรณีนี้เลยโดยจะเริ่มต้นจากวันอังคารนี้นะครับก็คือจัดวันละ5คน10คนไปเรื่อยๆจนกว่าผู้เสียหายจะมาให้การครบครับ ถ้าพูดในภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าเป็นเกี่ยวกับคดีชอบโกงโดยตรงเลยใช่ไหมครัมันมีหลายคดีมากครับกรณีของแม่ตั๊กบาเบียเนี่ยนะฮะมันเข้ากฎหมายหลายข้อมากๆครับไอที่ตอนนี้ที่ออกหมายจับเนี่ยก็คือปคบก็คือการชอบโกงกับชอบโกงประชาชนไอตรงที่มันชอบโกงจำไอตรงนั้นได้ไหมไอที่บอกว่า9 9 9 9 9 9 9 9แล้วเอาไปตรวจแล้วมันไม่ใช่ใช่ไหมฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการชอบโกงนะครับนอกจากว่าจะโดนชอโกงแล้วนะครับก็จะโดนกฎหมายพอรบคอมพิวเตอร์ด้วย ซึ่งพวคอมพิวเตอร์เนี่ยโทษก็หนักเหมือนกันนะฮะก็คือการเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ยังไม่หมดครับเจอปอป,อป,อป,อปองครับเจอปปงเนี่ยก็จะต้องเข้าไปยึดทรัพย์ตอนนี้ยึดบางส่วนแล้วแล้วก็มาตรวจสอบว่าทรัพย์ที่แม่ตั๊กกับป๋าเบียเนี่ยได้มาครับเป็นทรัพย์ที่ได้มาโดยการทํากิจการที่ผิดกฎหมายหรือได้ทรัพย์มาจากการที่หลอกลวงประชาชนหรือไม่ ถ้าเกิดว่าใช่เขายึดไว้หมดเลยนะฮะ,ฮะอย่างนี้ในกรณีอินฟูที่เคยไปไลฟ์สดด้วยกันนี่จะต้องโดนเรียกทุกคนด้วยไหมครับโดนเรียกทุกคนครับอินฟูจะโดนเรียกทุกคนและอินฟูก็จะโดนหลายกฎหมายเหมือนกันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอยู่ในการไลฟ์ณตอนนี้เนี่ยอินฟูที่ต้องกังวลที่สุดเลยนะครับ <ฮะ S 1> ก็คืออินฟูที่ไลฟ์กับทองไลฟ์กับทองเนี่ยนะฮะอันนี้ต้องชี้แจงผมไม่เอ่ยชื่อกันละกันนะครับว่าอินฟูคนไหนที่ไลฟ์กับทอง แต่บอกได้เลยว่าอินฟูที่ไลฟ์กับทองคุณต้องชี้แจงให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทราบนะครับว่าคุณเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรถ้าชี้แจงไม่ได้มันจะเข้าในส่วนของการร่วมกันช่อคโกงประชาชนซึ่งมันเคยเกิดขึ้นในกรณีเมจิกสกินมาแล้วส่วนอินฟูคนอื่นๆที่ไปไลฟ์ขายพวกอาหารเสริมอันนี้ก็ต้องโดนเหมือนกันแต่ก็จะไปเข้าขายของสคบอนะฮะกฎหมายผู้บริโภคนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลอินฟูโดนหมดแน่นอนครับโดนมากโดนน้อยครับแล้วอย่างคนสนิทค่ะสองคนครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคนชนิดสองคนนะฮะตอนนี้ยังเงียบอยู่ใช่ไหมก็คือเมียรังกับเจนุสเจนุสเนี่ยโดนคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับแจ้งจับเรียบร้อยแล้วเมื่อวันก่อนก็คือมีหลักฐานนะครับไปแจ้งจับเจนุสแล้วแล้วเดี๋ยวดูที่ว่าจะออกหมายเรียกหรือออกหมายจับนะครับส่วนเมียรังเนี่ย อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าก็จะโดนสอยครับซึ่งผูดอัดชีะเองจะไปสอยเองไปสอยด้วยก็ดูกันว่าจะโดนหมายเรียกหรือหมายจับคนที่เป็นสมุนไม่ใช่มีแค่เจนุดกับเมรังยังมีสมุนอีกเยอะแยะมากมายบอกได้เลยว่าโดนโดนกันไปเรื่อยๆโดนกันไปเรื่อยๆเคยดูเรื่องล่าไหมครับเรื่องล่าเคยดูไหมครับมิซิสสอนมันเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งตายครับ มันเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งตายเพราะจะโดนกันไปทีละคนสองคนฮนะตะยัี้นสองคนอยู่ในเมืองไทยใช่ไหมคะเพราะว่าหายเงียบก็สืบทราบว่ายังอยู่ในเมืองไทยนะครับยังอยู่ในเมืองไทยแต่สิ่งหนึ่งนะฮะโอ้น้องๆคิดก,กันหนักมากขอกิดด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้สื่อมวลชนเนี่ยโฟกัสที่สุดก็คือเรื่องของทรัพย์สินทร <c oughs> ัพย์สินหายไปไหนหมดนะฮะไม่ว่าจะทองที่เขาบอกว่ามีทองซุกอยู่ไปประมาณ100ล้าน ขอให้สัมภาษณ์เองเนี่ยทองอยู่ไหนเงินที่เอามาตั้งเป็นตั้งๆเนี่ยนะครับประมาณร้0ยสอล้านไปไหนรถบางคันไปไหนนาฬิกาหรูนะฮะเดือนละเป็น10บสล้านไปไหนพวกนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานไหนออกมาพูดถึงเป็นเรื่องที่น่าอับอายที่สุดน่าอับอายที่สุดคืออะไรเราอยู่ในออนไลน์ใช่ไหมเราเห็นทองไหมเ,เห็นไหมเราเห็นเงินไหม เราเห็นนาฬิกาไหมเราเห็นทรัพย์สินมหาศาลไหมเห็นกระเป๋าไหมแต่เจ้าหน้าที่ไม่เห็นเจ้าหน้าที่ไม่เห็นนะฮะข่าวออกข่าวออกข่าวออกมาล่าสุดก็คือไม่เห็นใช่แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ไม่เห็นเจ้าหน้าที่ไม่เห็นเลยเจ้าหน้าที่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยผมตกใจมากบอกว่าไปตรวจแล้วไม่พบไปตรวจแล้วไม่พบไม่พอไม่ออกมาให้ข่าวว่าจะมีการตรวจหรือว่าจะมีการสืบ ไปถึงทรัพย์ที่มันหายไปหรือไม่ตอนนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนมาพูดไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนมาพูดซึ่งผมอะ่ะเจอประชาชนถามเยอะมากในเพจเพจเคนโดช่วยด้วยใช่ไหมครับว่าทรัพย์สินไปไหนผมบอกแล้วเลยว่ากูตอบไม่ได้ขนาดผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองยังตอบไม่ได้แล้วเคนโดจะไปตอบได้ยังไงใช่ไหมฮะผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ดูคดีนี้ไม่อายเหรอครับผมบอกตามตรงเลยนะฮะประชาชนเขาสาบแช่งกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับ เขาถามว่าทรัพย์สินไปไหนแล้วตอบเขาไม่ได้ยังไงก็ขออนุญ,ญาตนะครับวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจหรือใครก็แล้วแต่ที่ดูแลเรื่องทรัพย์สินออกมาบอกประชาชนด้วยว่าทรัพย์สินหลายร้อยล้านมันหายไปไหน่มีคนอยู่เบื้องหลังลอโอ้ยเบื้องหลังมีอยู่แล้วเบื้องหลังมีอยู่แล้วนะฮะอันนี้ผมเอาจากคําพูดของคุณอัจฉริยะนะครับที่มีการให้สัมภาษณ์บอกว่ามีตำรวจเนี่ยอยู่เบื้องหลังด้วยเอาอย่างนีุู้เลือกทำสิ จะไปสู้กับตำรวจยังไงไหวอะใช่ไหมจะไปสู้กับอิทธิพลยังไงไหวผมก็เป็นแค่เพจเคนโดช่วยด้วยมาช่วยเฉยๆแต่ถ้าจะต้องเจออิทธิพลนะฮะบอกว่ามีนายตำรวจเกี่ยวข้องมีแบ็คใหญ่แบบนี้ต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนนั่นแหละเป็นเกราะกันบังให้กับผู้เสียหายด้วยเพราะผู้เสียหายเขาจะไปสู้ได้ยังไงเพราะเป็นคนตัวเล็กๆที่โดนหลอกโดนโกงแต่สุดท้ายในข่าวบอกว่ามีแบ็คใหญ่ผู้เสียหายเขาแบบ เขาฝ่อกันหมดแล้วฮะเขาฝ่อกันหมดแล้วแต่เขาก็เดินหน้านะครับวันอังคารน,นี้เขาก็จะไปแจ้งกันก็คือหลายหลายสิบคนเหมือนกัน<ล>ครับพี่ไปด้วยไหมครับ,ไป,รบไปด้วยครับไปด้วยอยางบูวินล่าที่นนททขเขาจะบอกว่าไม่ได้ือแตสุดท้ายออมาบอกว่ามันใช่ของไปแต่ตอนนี้เราคิดเห็นยังไงว่ามันมี2ข่าวนะครับเรื่องบูวิลล่ากับเรื่องทรัพย์สินเนี่ยมันคิดได้2แบบแบบแรกคือไปทำคอนเทนต์ไปทำคอนเทนต์แล้วก็ไปเหมือนแบบว่าไปจ่ายค่าสารที่ทำคอนเทนต์ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่คิดได้เหมือนกันนะครับแต่ผมต้องให้ตำรวจไปสืบนะฮะว่าที่บอกว่าไม่ใช่ของตัวเองเพราะว่ากลัวโดนยึดทรัพย์หรือเปล่าเพราะว่าถ้าบอกว่าไม่ใช่ของตัวเองมันไม่โดนยึดไงใช่ไหมแต่ถ้าบอกเป็นของตัวเองเนี่ยมันอาจจะโดนยึดทรัพย์ได้มันก็เลยเป็นบอกว่าเป็นคอนเทนต์บอกว่าไปไลฟ์เฉยๆบอกว่าไปสร้างคลิปวิดีโอออกมาเฉยๆเราต้องไปสืบครบวมาจริงๆแล้วเขาเป็นเจ้าของจริงหรือไม่ถ้าเป็นเจ้าของจริงแล้วมาบอกว่าไม่ใช่ ตำรวจไม่สืบทรั์นั้นไม่โดนยึดนะฮะอาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นการทำคอนเทนต์ก็ได้อันนี้ยังไม่มีใครรู้ครับพี่คิดว่าคดีนี้จะจบลงยังไงจบลงยังไงคือหลังจากนี้เนี่ยถ้าผู้เสียหายแข็งแรงนะครับอย่างเดียวที่ทำให้คดีนี้จบได้คือผู้เสียหายต้องแข็งแรง ถ้าผู้เสียหายไม่แข็งแรงนะครับคดีก็จะอ่อนไปเรื่อยๆสำนวนก็จะอ่อนไปเรื่อยๆผู้เสียหายไม่มาแจ้งความผู้เสียหายไม่ตามเรื่องต่อเมื่อสำนวนอ่อนนะครับเมื่อสำนวนอ่อนไปขึ้นศาลเขาก็รอดครับแต่ถ้าคนที่โดนเนี่ยเขาไม่ยอมเขามาให้ปากคำมาแบบเยอะๆแล้วคัดค้านการประกันตัวเรื่อยๆก็ติดคุกยาวไม่ได้ออกมามันขึ้นอยู่กับผู้เสียหายครับว่าแข็งแรงและตามเรื่องมากน้อยแค่ไหนครับ ก็มีแบบว่าแจ๋วแจ๋วอยู่หลายคนนะแจ๋วแจ๋วคือแบบว่ายอมตายกับคดีนี้เลยอ่ะอย่างคุณฝ้ายอย่างเงี้ยคุณฝ้ายคือแบบฉันไม่ยอมมีคนจะเอาเงินมาให้ฉันก็ไม่ยอมฉันแจ้งความอย่างเดียวนะฮะเงินที่เขาจะเอามาให้จะเอาทองไปคืนอย่างเงี้ยก็ไม่ยอมจะดําเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดครับผมเชื่อว่าผู้เสียหายในคดีนี้ค่อนข้างแข็งแรงครับ มีผลแน่นอนครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของทรัพย์ต่างๆที่เป็นของทั้งสองคนเนี่ยเมื่อปป,ปงเข้ามาดูแลเขาต้องยึดหมดเขาต้องยึดหมดแล้วมาสืบทราบว่าทรัพย์แต่ละทรัพย์เนี่ยมันเกิดจากการกระทําความผิดหรือไม่เพราะมันมีผลต่อการเฉลี่ยทรัพย์ในตอนสุดท้ายใช่ไหมครับมีผลต่อการคืนแน่นอนนะฮะมันก็จะยากลำบากมากขึ้นครับ